หนูนึกว่าน้องเอาน้องออกมาทางนี้ ตายละ ใครกันเนี่ยใครคะ FC ใหม่นะคะ
เลยค่ะ
เหรอคะ
ไม่เคยเจอน้อง
อ๋อแล้วนี่รออะไรคะ
รอน้องส่งน้อง
อ๋อรอส่งน้องนะคะ
ยังไม่เคยเห็นเลยน้องน่ารักมากเลยอยากเห็นสักครั้งหนึ่ง
หนูเกือบพลาดแล้ว หนูปิดไลฟ์นึกว่าไม่ได้เจอ รถน้องออกด้านหลังเวทีแล้วก็มาทางนี้นะ อันนี้ไม่ได้เป็นไลฟ์แต่เป็นคลิปแล้วกันนะแม่นะ
อยู่ที่พี่ผล ไปเราไปกันได้แหละ
แม่จ๋า เราแล้วกันแม่จ๋าจะถ่าย
แถวอยู่ฝั่งไหนแถว
แถวตรงนี้แถวนี้
แม่วรนันท์ ส่งกุหลาบเยอะๆคนนี้
ไปรับมาเองกับมือเลยนะเนี่ย
ไปรับมาเองกับมือ
ขอแม่นครสวรรค์ถ่ายหน่อยได้ไหมคะ
เข้าไปเลยค่ะ
ค่ะตรงไหนดี
แถวไปตรงนั้น
ค่ะ
เป็นนู่นเลยค่ะ เรื่องเขาเราจะกลับยังไง เราไม่มีรถเราจะกลับยังไงก่อน ตอนนี้ลุกเลยไม่ออกลุก รถหนูจอดโรงแรม รถล็อกไม่ได้
จ้า เซลฟี่เหรอเซลฟี่เหรอ
ระวังรถนะ ก็ไม่ต้องรถเลย เดี๋ยวดักหน้าเลยนะ
อย่างนั้นหมอก็ไม่มีสิทธิ์ไป ไม่มีสิทธิ์ไปไม่มีสิทธิ์ถ่าย
ไม่นานไม่นานนะเอาไปไม่นานไม่นาน1 2 3ค่ะ1 2 3ค่ะ3ค่ะก็ต้องเข้าไปเลย ให้ถ่ายไม่ไปแล้ว ไปแล้วแบ่งปันนะ โอ้ยตายเลยนะ
ไหนแม่ไม่เคยเห็นนี่ไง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 นี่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 
เขาคนเดียวพอแล้วมั้ง นี่ดูดิ
เนี่ยนะ
ทั้งหลาย
เนี่ยนะลูกค้าแม่เนี่ย
ไม่เปิดโอกาสให้เลย
รถเขาจะไปแล้ว
ขออนุญาตหน่อยนะคะ อย่าไปเบียดรถเขา ขออนุญาตนะคะ
ถ่ายวิดีโอนะคะวิดีโอค่ะ น้อยนาย นี่ก็เข้าไปไม่ได้นะ พอใจยัง หันมาแม่หันมา เดี๋ยวไรอันเดี๋ยวแม่ไม่ได้เข้าหน้าเวทีเลย
จะเห็นไหมน่ะ
สามคน
เห็นหน้า
บอกให้ไหม ไม่เยอะ
ไป
จ้าจ้า
เอาติ๊กกลับไปเลย
ได้ มา เร็วเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้น้องเร็วเอาโทรศัพท์ตั้งโทรศัพท์มา
คุณแม่คนนี้อยู่อเมริกานะคะทักกันแม่ขา ค่ะ ให้มีความสุขนะคะแม่ค่ะ
ยื่น
ถ่ายรวมได้เลยนะครับมันจะไม่
ขอจับกล้องมา น้องจับมือน้องหน่อย พรุ่งนี้เจอกัน ทางปลอดภัยครับ
ปลอดภัยครับครับผม ไม่แล้วตัวเองจะไม่เอาเร็ว ดักใหม่รอที่สุด
หนาวมองกล้อง หนาวมองกล้องหน่อย
ไหนอะ ไหนอะ บ้านแล้วเหรอ บ๊ายบายแล้ว
วันนี้ FC พื้นที่เยอะแล้วก็ FC ที่เป็นวัยรุ่นวัยทีนก็มีเยอะด้วย
ใจแล้วเนี่ย อยากมา
คนลุก คนลุกเลย บ๊ายบาย พ่อตายเรารอด้วยนะ
เขาบอกว่าหนูหล่อมากลูก อ่านเขาบอกว่าหนูหล่อมาก
เร็วน้องไม่รอไม่รู้จักแม่ก่อน
2 กับ 5นะลูก
ยังคิดเลยนะ
หวยอ่ะ หวยอ่ะ
สวยแล้วใช่ไหมสวยแล้ว
ของหน้านะ2 5แม่ซื้อเจ๊ซื้อ 1 2
ถูกไหม อะไรลูก 1 2 4แต่ยังไม่ออกสามตัว นี่ไม่ต้องพูดเลย
ผมว่าโดนอัน
ถูกเหรอ
ถูกเหรอ
น้องไม้อะเลขเล่มใบที่ ไปนี่ไปถึงบ้านเลยได้ไหมไปได้จะกันกันไปตามได้เลยลูก
สวัสดีครับ
เหนียวหนึบเลย
มันเหนียว รู้จักใครบ้างไม่รู้
คือน้องไม้ให้824ไง ถูกไหนข้างล่างถูกข้างล่างเป็นลอตเตอรี่เป็นลอตเตอรี่ ไม่ได้ใจดีนะแต่ไม่ค่อยรู้ลอตเตอรี่ไปเลย ไปเลย แล้วแรงหน่อย บ๊ายบายเจ้าชายฮ่องเต้ วันนี้เป็นฮ่องเต้นะ นู่นแม่เป็น ทูสีไทยเฮานู่นเขาบอกว่าจะเอา ตะหลิวมาหน้าเวทีอะไร บอกแม่เป็นซูสีไทยเฮา ลูกเป็นฮ่องเต้ สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
โอ้ยถูกหวยก็ไปคุยน้องไม้ถูกหวยก็ไปคุย
ถูกกันสิ ไม่ได้คุยไม่ได้โม้เลย มาสิ
ไม่อยากเอารถไปเลย ยอมค่ะ โอเคโอเค เชื่อ เชื่อเชื่อ
มาไทยครับ
กันไปต้องเอามาตัดว่าตัดกันหน้าเวทีอันแล้วเนี่ย
โอเคนะคะ จบไลฟ์เท่านี้นะคะวันนี้เสร็จสมบูรณ์นะคะน่าจะเต็มอิ่มนะคะแม่เต็มอิ่มกับการดู ชมไลฟ์นะคะแล้วก็เห็นน้องอย่างมีความสุข